หนอนม้วนใบข้าวหรือหนอนใบขาวตามที่ชาวนาเรียก ถ้าเกิดเขาเข้ามาอยู่ในครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะมีการระบาดแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ไปเรื่อยๆ จะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยลดลง โดยปกติแล้วเกษตรกรทั่วไปเขาก็จะใช้เป็นเคมี ซึ่งถ้าเกิดเป็นของเรานะครับเราต้องการที่จะทำนาเป็นแบบอินทรีย์ วันนี้เราก็จะใช้เป็นบิวเมตาโกซึ่งบิวเมทาโกนะครับจะเข้าไปทำลายหนอนม้วนใบข้าวโดยวิธีการสัมผัส สามารถกำจัดหนอนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานด้วยสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเปล่ามาแล้ว 20 ลิตร เราจะเติมบิวเมทาโกลงไป 40 กรัม จากนั้นให้เราหาไม้คนเพื่อที่จะให้บิวเมทาโกเนี่ยละลายน้ำได้ดีก่อนสำหรับบิวเมทาโกจะมีสาร 2 ชนิดนะครับก็คือบิวเรียและเมทาไลเซียม เป็นสารชีวภัณฑ์ที่ใช้กำจัดแมลงศัตรูพืชชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดี จากนั้นให้เรานำไปเติมลงในถังฉีดพ่นปิดฝาแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับวิธีการนำไปใช้งาน จะนำไปฉีดพ่นในบริเวณที่มีหนอนม้วนใบข้าวระบาดสามารถฉีดพ่นเป็นการป้องกันก็ได้ เพราะว่าบิวเมทาโกสามารถอยู่ได้นาน จะไม่เป็นอันตรายต่อต้นข้าวนะครับควรที่จะฉีดพ่นให้ทั่ว เราไม่ควรฉีดพ่นในช่วงที่มีแสงแดดจัด เพราะว่าตัวบิวเมทาโกเนี่ยอาจจะโดนทำลายด้วยแสงแดด ควรที่จะฉีดพ่นอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งไปจนกว่าเราจะเห็นใบข้าวใบใหม่ขึ้นมาแล้วไม่มีหนอนทำลาย หรือถ้าเราจะใช้เป็นการป้องกันไปเลย แล้วก็ฉีดสัปดาห์เว้นสัปดาห์ก็ได้ เราจะใช้เวลา 2-3 วันนะครับหนอนม้วนใบก็จะโดนทำลายบิวเมทาโกนะครับสามารถที่จะใช้กำจัดหนอนได้ทุกชนิด สามารถที่จะกำจัดพวกเพลี้ยชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการกำจัดพวกแมลงปีกแข็งได้ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและยังไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำที่อยู่ในนาข้าวด้วยกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆ ได้กับพืชทุกชนิด จากที่ทดลองใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกำจัดหนอนม้วนใบในนาข้าวนะครับหนอนม้วนใบข้าวหรือหนอนใบขาวตามที่ชาวนาเรียกจะเกิดจากผีเสื้อกลางคืนกลุ่มของผีเสื้อปีกลายถ้าเกิดเขาเข้ามาอยู่ในครั้งหนึ่งแล้วนะครับเขาก็จะมีการระบาดแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ไปเรื่อยๆซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับจะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยลดลงอย่างน้อย 20% โดยปกติแล้วเกษตรกรทั่วไปเขาก็จะใช้เป็นเคมี ซึ่งถ้าเกิดเป็นของเรานะครับเราต้องการที่จะทำนาเป็นแบบอินทรีย์ วันนี้เราก็จะใช้เป็นบิวเมทาโกซึ่งเป็นสารบิวเรียซึ่งบิวเมทาโกนะครับจะเข้าไปทำลายหนอนม้วนใบข้าวโดยวิธีการสัมผัส สามารถกำจัดหนอนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานด้วยสำหรับอุปกรณ์นะครับสิ่งแรกเลยก็คือถังฉีดพ่นเตรียมน้ำเปล่ามา 20 ลิตร แล้วก็จะมีบิวเมทาโกนะครับจะใช้ 40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรสำหรับบิวเมทาโกนะครับถือว่าเป็นหัวเชื้อสำเร็จรูปนะครับเราสามารถที่จะละลายน้ำแล้วนำไปฉีดพ่นได้เลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปขยายเชื้อต่อนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเปล่ามาแล้ว 20 ลิตรนะครับเราจะเติมบิวเมทาโกลงไป 40 กรัม ใส่ 2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับจากนั้นให้เราหาไม้คนเพื่อที่จะให้บิวเมทาโกเนี่ยละลายน้ำได้ดีก่อนสำหรับบิวเมทาโกนะครับจะมีสาร 2 ชนิดนะครับก็คือบิวเรียและเมทาไลเซียมนะครับซึ่งถือว่าเป็นสารชีวภัณฑ์ที่ใช้กำจัดแมลงศัตรูพืชชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดี จากนั้นให้เรานำไปเติมลงในถังฉีดพ่นเติมเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับลักษณะการเข้าทำลายของหนอนม้วนใบข้าวเขาจะไปห่อตัวอยู่ตามใบข้าวแล้วก็แทะกินใบข้าวเป็นอาหารส่วนที่เป็นขาวๆนะครับจะเป็นเส้นใยของใบข้าวเขาจะกินส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับมันจะทำให้ใบของข้าวเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ทำให้ข้าวเราไม่สมบูรณ์หลังจากที่เขากินเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะห่อตัวอยู่ตามใบข้าวซึ่งมันจะส่งผลทำให้ข้าวของเราหรือผลผลิตข้าวของเราลดลงบางครั้งเราเปิดมาเนี่ยจะมีตัวอยู่ด้านในลักษณะของตัวหนอนนะครับเป็นหนอนที่มีขนาดเล็กซึ่งเขาสามารถจะมีได้หลายสีตั้งแต่สีขาวเหลืองหรือสีน้ำตาลจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะเล็กสำหรับวิธีการนำไปใช้งานหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วเราก็จะนำไปฉีดพ่นในบริเวณที่มีหนอนม้วนใบข้าวระบาดสาเหตุที่เขาระบาดช่วงนี้นะครับก็คือใบข้าวของเราเนี่ยจะเริ่มเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับก่อนที่จะมีการตั้งท้องและออกรวงถ้าเกิดยังไม่ระบาดนะครับเราสามารถที่จะฉีดพ่นเป็นการป้องกันก็ได้เพราะว่าบิวเมทาโกจะเป็นสารชีวพันธุ์ที่สามารถอยู่ได้นานตัวนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อต้นข้าวนะครับถ้าเกิดเราไม่ดูแลรักษานะครับช่วงนี้จะทำให้ข้าวของเราเนี่ยเสียหายเป็นจำนวนมากผลผลิตของเราจะได้น้อยลงสำหรับการฉีดพ่นนะครับเราควรที่จะฉีดพ่นให้ทั่วฉีดพ่นให้เป็นฝอยเล็กๆนะครับระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นก็คือเราควรที่จะฉีดพ่นช่วงเย็น เราไม่ควรฉีดพ่นในช่วงที่มีแสงแดดจัดนะครับเพราะว่าตัวบิวเมทาโกเนี่ยอาจจะโดนทำลายด้วยแสงแดดหรือจะมีปริมาณที่ไม่เพียงพอที่จะเข้าไปทำลายหนอนได้ถ้าเกิดเราเห็นว่าเป็นการระบาดหรือเป็นการเข้าทำลายเป็นจำนวนมากเนี่ยเราควรที่จะฉีดพ่นอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับเป็นเวลา3ครั้งต่อกันจะฉีดพ่นไปจนกว่าเราจะเห็นใบข้าวใบใหม่ขึ้นมาแล้วไม่มีหนอนทำลายหรือถ้าเราจะใช้เป็นการป้องกันไปเลยนะครับแล้วก็ฉีดสัปดาห์เว้นสัปดาห์ก็ได้ถ้าเกิดเราฉีดพ่นบิวเมทาโกไปแล้วนะครับเราจะใช้เวลา 2-3 วันนะครับหนอนม้วนใบก็จะโดนทำลาย บิวเมทาโกนะครับสามารถที่จะใช้กำจัดหนอนได้ทุกชนิดกำจัดพวกเพลี้ยชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการกำจัดพวกแมลงปีกแข็งได้นะครับประโยชน์ของการใช้บิวเมทาโกนะครับก็คือเราสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยสามารถที่จะใช้กำจัดหนอนได้ทุกชนิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะกำจัดพวกเพลี้ยชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการกำจัดพวกแมลงปีกแข็งได้ใช้ทดแทนสารเคมีได้เป็นอย่างดีช่วยในเรื่องของการกำจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างครอบคลุมและยังถือว่าเป็นสารอินทรีย์มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและยังไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำที่อยู่ในนาข้าวด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกกบพวกปลาหรือหอยต่างๆนอกจากนาข้าวแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะใช้บิวเมทาโกเข้าไปกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆได้กับพืชทุกชนิดนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านประสบปัญหาในเรื่องของหนอนม้วนใบข้าวหรือแมลงศัตรูของพืชหรือแมลงศัตรูของข้าวชนิดต่างๆเข้าไปทำลายท่านสามารถที่จะใช้สารในกลุ่มของบิวเรียนะครับเป็นสารชีวพันธุ์หรือบิวเมทาโกก็ได้ตัวนี้สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการกำจัดและป้องกันแมลงได้เป็นอย่างดีซึ่งถือว่าเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้สารอินทรีย์ซึ่งมันจะได้ผลดีแล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับการกำจัดหนอนในนาข้าวสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองใช้งานดูได้นะครับจากที่ทดลองใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ